หัสโยกย้าย ดาวการเงินของทุกคน
เฮ้ย
กำลังจะเปิดรับแสงนั้น
ว้าย ฟังแล้วมีความหวังและมีพลัง
แต่
ฮะ
ฟังดีๆมีแต่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่แจอีก
เพียงแค่สองวันนี้เท่านั้น ที่คุณจะสามารถเปิดรับแสงของการงานและการเงินได้
อืม
แค่สองวันเท่านั้น
วันไหนอ่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้
อืม
จะมีวิธีการเปิดรับแสงแห่งโชค
เอาแล้ว
นะคะฟังนะคะทุกคน
แชร์ก่อน
วันนี้คุณสามารถวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้สองวันเท่านั้นนะคะสองวันค่ะเพราะหลังจากนั้นดาวพฤหัสจะเข้าที่โคจรเข้าที่แล้ว
แชร์แชร์แชร์ เร็ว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  แชร์เป็นธรรมทานแล้วพวกเรา
อ่ะฟังนะคะคนที่เกิดทุกเดือนเดือนมกรายันธันวา
อืม
คุณรู้ไหมดาวพฤหัสอะค่ะส่งผลกระทบต่อทุกเดือน กระทบในเรื่องการงานการเงินกระทบในด้านดี กับการเคลื่อนไหวของการงานและการเงินแต่วิธีการเปิดรับโชคค่ะมาฟังกันค่ะว่าคุณต้องทำยังไงทำบุญกับพ่อแม่
ตรงนี้ละมั้ง อ่าฟังฟัง
ให้เงินพ่อแม่ หรือทำอะไรก็ได้ให้พ่อแม่คุณมีความสุขในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ทำแค่สองวันนะคะแต่สองวันนี้เหมือนวันเคาะโชคเหมือนเคาะโชคลาภอ่ะเขาเรียกว่า
ใช้ใช้ใช้สองวันนี้เป็นเลิกที่ดี
เขาเรียกว่าวันเปิดประตูแหละปะเราเปิดสองวันเราไม่ใช่เปิดแล้วปิดเลยแต่สองวันนี้ถ้าคุณไม่เปิดหรือเปิดไม่ทันถ้าคุณไม่แชร์ถ้าคุณไม่ไปบอกต่อหรือถ้าคุณไม่ไปไลฟ์ต่อ
อ่า เอ อ อืม
ถ้าวันนี้ใครมีโอกาสไลฟ์วันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมีโอกาสแชร์ต้องแชร์นะคะถ้าผ่านพ้นสองวันนี้ไปแล้วดาวเคลื่อนย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาแชร์แล้วดิ แชร์เป็น แชร์ ครับ
คุณจะเคาะกระตุ้นโชคยากมากถ้าคุณเปิดทันคุณคอยดูการเคลื่อนไหวจากการที่คุณเปิด รอติดตามการเคลื่อนไหวค่ะไปจนถึงสิ้นปี หนึ่ง ให้คุณนะคะวันนี้กับวันพรุ่งนี้สองวันนี้ ให้เงินพ่อแม่หรือพาพ่อแม่ไปทานข้าวหรือไปซื้ออะไรก็ได้ค่ะไปฝากพ่อฝากแม่นะคะหรือถ้าอยู่ไกลกันไม่สะดวกในสองวันให้โทรไปหรือให้โอนเงินไป
ครับ
ฝากแม่ทำบุญอันนี้ให้แม่นะอันนี้ฝากทำบุญนะหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วนะคะให้ไปทำบุญให้พ่อแม่โดยการถวายสังฆทานโอนเงินไปโรงพยาบาลโอนเงินไปช่วยเหลือคนยากคนจนหรืออะไรแล้วส่งบุญให้พ่อแม่ยังไงคุณต้องไปถึงพ่อแม่ให้ได้เพราะพ่อแม่คือครูบาอาจารย์อันดับหนึ่งดาวพฤหัสคือดาวครูบาอาจารย์
อืม อืม
สอง ให้คุณทำบุญกับพระอาพาธ ฟังนะคะพระอาพาธต้องเฉพาะเจาะจงเป็นพระอาพาธ
อืม
พระที่พิการพระที่อยู่ในศูนย์ช่วยเหลือหรือพระที่อะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ค่ะได้หมดเลยที่เป็นพระที่ป่วยนะคะอาจจะพิการอาจจะป่วยหรือติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณรู้ให้ทำบุญกับท่านนะคะ สาม ให้ทำบุญกับคนที่ด้อยกว่าคุณกับคนที่ด้อยกว่าคุณตั้งแต่วันนี้กับวันพรุ่งนี้แค่สองวันแต่วันอื่นๆไม่ใช่ทำไม่ได้นะคะนี่เป็นวันเปิดโชคของคุณ คนที่ด้อยกว่าคุณคือวันนี้คุณมีแขนขาครบให้ทำบุญกับคนพิการแขนขาไม่ครบคนที่ด้อยโอกาสคนที่กำพร้าคนที่สติไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะหรือ คือที่ด้อยกว่าค่ะคุณเข้าใจคำว่าด้อยกว่าใช่ไหมคะอย่างตอนนี้คนน้ำท่วมเขาด้อยกว่าเราอยู่แล้วเพราะเราไม่ท่วมให้คุณ ทำตามกำลังสำคัญมากปล่อยชีวิตสัตว์ค่ะนี่สำคัญสุดๆวันนี้กับพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้ฟังดีๆไปไถ่ชีวิตค่ะ โคกระบือก็ได้ ปลาเต่า หอยขมหอยอะไรหรือว่านกหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ต้องถือโอกาสไปปล่อยสัตว์ให้ได้นะคะเป็นการปล่อยชีวิต แสงจะเยอะมากเพราะชีวิตหนึ่งชีวิตก็เหมือนชีวิตเราหนึ่งชีวิต ปล่อยสัตว์ก็จะมีแสงชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่ครูจะไปปล่อยกับบ้านปัญปัญญาใจนะคะเป็นบ้านของแม่ชีเป็นศูนย์ค่ะศูนย์ปฏิบัติของแม่ชีที่ท่านนับถือพระแม่กวนอิมนะคะทั้งหมดที่ทั้งมวลที่ครูบอกคุณลองทำดูค่ะไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของศาสตร์ต่างๆค่ะเขาก็จะบอกว่าเป็นการเปิดประตูรับความเฮงความปังความรวย